มึงเขย่าทำไมเนี่ย เขย่าทำไมเนี่ยอะไร
<laughs> แจ็คเคยดูคลิปแจ็คป.6ยัง
ดูมาแล้ว
เป็นไงนมแม่งโคตรใหญ่
ใหญ่เหี้ยอะไรกูใหญ่กับมันอีก
ไหนไหนไหนดูดิดูดิ โอ้ใหญ่จริงเปล่า
โอ้ยเหี้ยกูใหญ่กับมันอีก
ไหนไหนโอ้โห แหมใช้นมโรงเรียนซะด้วย ทำไมต้องใช้นมโรงเรียนอ่ะ
น้ำปอก
อ๋อ แล้วเสียงคางเป็นไงเสียงคาง
ฮะ ไม่ได้ครึ่งกูเลยกูพูดจริงๆ
ไหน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 เจ๊ลองคางไง
อย่า อย่าเอาอย่าอย่าอย่านะอย่านะอย่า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 เขย่ากูมึงไง
<laughs> แหมเสียงมันยังไม่พีค
มันเด็กไปอ่ะ
มันเด็กไปเออไหนไหนลองเสียงแบบคนแก่คนแก่
ไม่ โอ้ย
อ่า
ตาเอ้ยไม่ไหวแล้วตาเอ้ย
<laughs>
ตาเอ้ยอย่าแรงตา ตาเอ้ยตาเอ้ยตาตาอย่าอย่าเอาเอาเอา